สวัสดีครับ ผมหยงอังกลับมาพบกับเกม Armored Warfare ในคลิปวิดีโอนี้จะมาสาธิตการทำภารกิจ Contract อันต่อมาก็คือเป็นภารกิจ Samper Fi โดยกดที่หน้า เอช คิว นะครับ เป็นภารกิจที่ต้องใช้ทหารราบของรถถังของเราทำ damage สองพัน damage ขึ้นไปใน หนึ่ง แมตช์ให้ครบ สิบ แมตช์ โดยในที่นี้เราจะทำกับโหมด PVE ที่ต้องทำ สองพัน damage ขึ้นไป โดยวิธีการดูว่ารถถังของเรานั้นสามารถปล่อยทหารราบออกมาได้หรือไม่ ให้กดที่คำว่า Vehicle ด้านบนได้ แล้วกดเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ Encyclopedia และกดติ๊กด้านขวามือตรงคำว่า Mechanized Infantry อันนี้ก็คือรถในที่ในเกม Armored Warfare นี้ที่สามารถปล่อยทหารราบได้นะครับ หรือไม่เราสามารถกดตรงฟิลเตอร์ในหน้าโรงรถของเราก็ได้นะครับ ตรงนี้ และติ๊กตรงคำว่า Mechanized Infantry แล้วก็จะเจอรถที่ปล่อยทหารราบได้ ในที่นี้ผมจะใช้รถ เอ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยกดตรง skill ตรงนี้ก็สามารถปล่อยได้ทั้ง เอ ที Squad Sniper และ Mortar Squad ผมแนะนำให้ใช้เป็น เอ ที Squad นะ เพราะว่าสามารถทำ damage ได้เร็ว แต่ Mortar Squad ก็เหมาะสมกับแมตช์ที่คุ้มการ defense จุดนะครับ อืม แต่ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น เอ ที Squad และการตั้งค่าที่แนะนำให้กดการตั้งค่าตรงนี้เพื่อสามารถดู damage ที่ทหารราบเราทำได้ง่าย กดตั้งค่าแล้วกดตรงคำว่า ยู ไอ และมาตรง Damage Table แล้วติ๊ก on ตรง Damage Deflect U ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ แล้วก็ Damage Deflect Enemy จะขึ้นตารางขึ้นมาในแมตช์ว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่ครับ งั้นต่อมาเราเข้าแมตช์กันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เข้าแมตช์ PVE ที่เป็นแมตช์ Starry Night นะครับ
Incoming intel. Looks like the Lions have prepared fuel trucks for their contingency plan. Destroy the trucks so they can't use it to burn the fields. Black Company. It seems that the Lions of Nequiel are a constant thorn in our sides. It appears they are after this town to use as a food source. Knowing them, they will probably burn the farms to the ground if they can't get their way. Stay sharp.
ส่วนในจุดแรกของแมตช์นี้ที่เป็น defense ตรงกลางผมจะยังไม่ปล่อย squad นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้ศัตรูมากเกินไปจะทำให้ เอ ที Squad ของเราโดนทำลายนะครับ
No effect. We took a hit. Penetrated. Identify target. Hostile tank. A P S knocked down a shot. No effect. Target lost. Target eliminated. Enemies incoming. They're targeting the central farms just as I suspected. If anything happens there, a lot of civilians are going to go hungry.
โดยจากการที่เราตั้งค่า ยู ไอ ที่ผมแนะนำนะครับ น่าจะเป็นขึ้น outgoing damage ทางด้านซ้ายบน แล้วก็ incoming damage ตรงด้านขวาบนนะครับ ซึ่งเราทำให้รู้ว่าอะไรที่ทำ damage กับศัตรู และศัตรูทำ damage อะไรกับรถถังเรานะครับ ณ จุดต่อมาผมก็จะปล่อย AT Squad ไว้ตรงนี้ครับ เพื่อจะให้ยิงเข้าไปใน cap ตรงจุดนี้นะครับ
Target acquired. Taking position.
เห็นไหมครับว่าเวลา AT Squad ทำ damage ก็จะขึ้นตรงตาราง outgoing damage ด้านซ้าย ว่า AT Squad damage ทำกับรถถังศัตรูอะไร แล้วก็ได้ damage สามสิบหก ซึ่งเราจะดูจาก damage ตรงนี้เพื่อนับว่าเราทำครบ สองพัน damage ขึ้นไปแล้วหรือไม่ครับ
Target acquired.
Hostile tank. No effect. Target locked on.
นะครับ damage ก็ตอนนี้เห็นไหมครับว่า AT Squad Damage เราก็ทำ damage เกิน สองพัน damage ขึ้นไปแล้วนะครับ
Target acquired. Target acquired.
Hostile tank. Ricochet. Ricochet. Enemy destroyed.
Target acquired.
Lions are headed for the far fields. Hurry, Black Company. Protect the farmstead.
และต่อมาเราก็จะกด E เพื่อเก็บ AT Squad ของเรากลับ เข้ารถนะครับ
Returning.
We're taking on water. Good. I was worried there for a moment. I'll be sure to add a bonus to your paycheck.
อืมแล้วก็มีคำแนะนำในการวาง AT Squad อย่างหนึ่งนะครับ เวลาวางให้หันหลังรถในจุดที่ให้ AT Squad ลงนะครับ เพื่อจะได้ลงตรงจุดที่เราต้องการนะครับ
That squad reporting.
แล้วก็กดตัว E เพื่อปล่อย AT Squad ของเรานะครับ
In position.
All right. That was good. This town provides a lot of food for the region.
แล้วก็มาหน้าผลลัพธ์ เห็นไหมครับว่าก็สามารถทำภารกิจ Mechanized Infantry ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดที่ตรงหน้า detail ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จะมีตรงคำว่า Mechanized Infantry ก็คือทหารราบของเราทำ damage ไปทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยหก damage นะครับ ซึ่งเราก็ทำผ่านภารกิจ Samper Fi แล้วนะครับ ไปหนึ่งตา ซึ่งก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบ สิบ ตาก็จะจบภารกิจ Contract อันนี้นะครับ ก็จะได้ สิบแปด แต้มมานะครับ เมื่อเก็บครบ ห้าร้อย แต้มก็จะได้ Centurion AVRE ครับ